สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางหวยมาเลนะครับ ประจำวัน พุธที่ 19 นะครับ ก็มาลุ้นกันครับว่าวันนี้จะเป็นเช่นใดนะครับ ท่านใดที่ชอบเล่นมาเลลองรับชมรับฟังได้นะครับ สำหรับมาเลเมื่อวัน อาทิตย์ 92788 เบิ้ลนะครับ เมื่อวันอาทิตย์ผมแนะนำให้เล่นเบิ้ลแต่พอดีเด่นผมไม่มาต้องขออภัยนะครับใครเล่นเบิ้ลอย่างเดียวก็จะได้ 88 เนาะ วันนี้สำหรับมาเลเด่นสุดที่จับได้ชอบ 6 ครับ เด่นสุด 6 รอง 8 ครับ ชอบ 6 เล่น 6 ชอบ 8 เล่น 8 นะครับ ส่วนตัวอยากให้มาทั้ง 6 ทั้ง 8 นะครับ 167686 ครับ 187898 ครับ มาศูนย์เข้าไปครับ วันนี้รู้สึกได้เลยว่าร้อนมากๆแน่ เพราะว่า ขนาดยังไม่ทันโมงครึ่งเลย เปี้ยงแล้ว โอ้ย 3 ตัวครับ 016 076 086 018 078 098 ก็ได้แนวนี้นะครับสำหรับหวยมาเลครับประมาณ 18:45 นโดย 35 นาทีโดยประมาณรู้ผลนะครับ เดี๋ยวเจอที่ในคลิปต่อไปครับผม